ดูดวงชาวราศีพฤษภ ครับงูมาเตือน พ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้มีรวย แปลว่าอะไรครับผม แปลว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะดีนะ กำลังที่จะประสบความสำเร็จนะกำลังที่จะแช่มชื่นนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ กดไลค์หมอซันนะถือเป็นค่าครูนะครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านงูมาเตือน ผลวันที่ ยี่สิบห้า จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค อัศวินขี่ม้าถือดาบปราดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ก็แปลว่าอะไรครับ ก็เข้ามาสิครับ นะครับผมผมกลัวคุณเลยครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาบ่งบอกถึงอะไรครับ ถึงบ่งบอกถึงความฮึกเหิม นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ อัศวินขี่ม้าถือดาบแปลว่าอะไรโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต้องเป็นของดิฉัน ดิฉันหรือหรือเธอนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะได้บังเกิดนะครับผมท่านพร้อมที่จะไฟแล้วหรือยังนะนะพ้นวันที่ ยี่สิบห้า นี้ไปนะครับงูมาเตือนแล้วมันถึงเวลาที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วผมโชคชะตาของท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน แล้วผมข้าพเจ้าทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระราชาถือดาบบ่งบอกถึงพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่ที่จะแข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันอย่างตั้งมั่น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญบ่งบอกถึงว่าใครบางคนหรือเทวดาจะเข้ามาส่งมอบเหรียญทองให้แก่ท่าน นะผมการงานการเงินความรักธุรกิจการงานจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะผมสิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายในตั้งแต่วันนี้ปีนี้เป็นต้นไปบ่งบอกถึงดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ท่านจงเป็นผู้ให้ครับ เพราะว่าเทวดาเขาชอบ ครับผมเทวดาชอบอะไรครับ ชอบคนให้คนอื่น ชอบคนมีเมตตาไม่ใช่มีอะไรเก็บเองหมดเลยนะครับแต่อย่างนั้นเทวดาไม่ชอบนะแล้วผมจะมาส่งผลหนุนนำให้กับคนมีโชคลาภต่อไปมันคงเป็นไปไม่ได้ครับสังเกตดูคนขี้เหนียวจะไม่มีโชคลาภ คนใจกว้างจะมีโชคลาภเพราะเทวดาก็ชอบนั่นเองแล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่จะให้ใครเนี่ยต้องเลือกที่จะให้ไม่ใช่ให้ให้หมดไปเลยก็หมดตัวนะผมเพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดีนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะปลดหนี้ปลดสินนะแล้วตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นโสดจะได้มีแฟน มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลหรือใครเข้ามาติดต่อแลกบายแลกไลน์นะแลกเบอร์โทร ครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้จินตนาการไว้จะได้เป็นไปตามนั้น นะผมพระราชาแห่งถ้วยบ่งบอกถึงเพศตรงข้ามที่มีบุญกุศลวาสนานะผมนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคุณจะได้คู่ครองที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ร่ำรวย ถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่บ่งบอกถึงตัวท่านเองนี่แหละจะร่ำรวย แต่ท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่บ่งบอกถึงว่าตัวท่านจะได้รับถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลความร่ำรวยเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาจะรวยรวยรวย แล้วผมสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านผลวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ บ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังแห่งความสุข สุขสันต์ชันษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นการส่งมอบด้วยถ้วยทองหนึ่งถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาส่งมอบถ้วยทองจะแปลว่าได้ลูกชายก็ได้นะครับถ้าใครบางคนยังไม่พร้อมก็ ระบบป้องกันให้เรียบร้อย แต่ถ้าใครพร้อมแล้วก็บ่งบอกถึงจะได้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาลูกชายเปรียบเสมือนธุรกิจการงานการเงินการค้าก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีบุญกุศลวาสนาจะได้บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตากำลังพลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมให้ท่านตั้งมั่นลื่นเริงสังสรรค์ขอลำทีหนึ่ง เห็นไพ่ใบนี้ไม่ได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ไล่ลำมีความสุขนะผมให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ยังได้ตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักนะผมมาทุกคลิปเลยราชสีห์เนี่ยแปลว่าดวงชะตาของท่านจะมีผู้สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมท่านจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆผลเรื่องราวต่างๆจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นั่นเองไม่ใช่ไปไหนมีแต่คนไม่ชอบเราเกลียดเราอย่างนั้นไม่ใช่นะอันนั้นถือว่าดวงชะตาไม่ดีนะถ้าดวงชะตาดีแม้กระทั่งหมาแมวยังเข้ามาเลียขาเลยถ้าผมลองสังเกตกันดูเองถ้าดวงชะตาไม่ดีไปไหนโดนเห่าไล่ตลอด ครับดวงไม่ดีช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะได้รับ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเทวดาชี้นำทางซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาส่งมอบให้แก่ท่านแล้ว ครับผมรวยแล้ว เพราะฉะนั้นหมดหนี้หมดสินแล้วต่อแต่นี้ไปจะนั่งหัวเราะ มีความสุขเหลือเกิน Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเกิดความคล่องคล่องตัวเกิดความแช่มชื่น เกิดความประสมเร็จ ท่านจะจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง ดวงชะตาแบบนี้หาที่ไหนได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นท่านจงเปิดรับพลังเราไม่เอาพลังลบนะ เราพลังลบคือทำนายทางด้านลบ ทำให้ท่านรู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงาเพราะฉะนั้นท่านจงรับพลังเข้าไว้กราบไหว้เก้าวัดเก้าวาเสริมพลังบวกเดี๋ยวก็เฮงเดี๋ยวมันมาจริงๆ นะผมไม่เชื่อไปถามพ่อค้าแม่ค้าก็ได้พ่อค้าแม่ค้าถ้ามีใครมาซื้อของเขาตอนเช้าเนี่ย เปิดบิลสวยๆนะไม่ต่อแม้แต่คำเดียวพ่อค้าแม่ค้าชอบนักแหละ เขาบอกโอ้โหวันนี้จะขายดีทั้งวันไม่มีใครต่อสักคำ เอาแต่ถ้าเจอขี้เหนียวมาตอนเช้านะ เขาเรียกว่าจะโดนยาวทั้งวัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านก็ไม่ได้ต่างกันถ้าท่านเจอเรื่องดีท่านรับพลังบวกนะฟังคลิปหมอซันรับพลังบวกบอกได้เลยว่าโชคชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นนะครับสิ่งที่จะเข้ามาในโชคชะตาจะเข้ามาประเดประดังสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่ง นะครับผมจะได้รับถ้วยทองจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านดวงชะตายังพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วใช่หรือ